อ่ะก็ออกมานี้ หลังจากที่ ข้ามมาถึงเวียงจันทร์นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินหา หาห้องพักนะครับ อันนี้ซอย ซอยอย่างวะครับ ซอยอย่างสักอย่างนะครับ ตอนนี้หาห้องพัก
อยู่ใกล้ๆริมโขง
อยู่ใกล้ๆริมโขงนะครับ เมื่อกี้ไปถามมาแล้วสองหม่องนะครับ ห้องเต็มนะครับ ห้องเต็มได้ไหม ส่วนนี้เซโนกับข้าวไปกินกันนั่นเลย ห้ามจอดรถ
ให้ดับไว้
ให้ดับไว้ <laughs> ที่ตอนนี้คือหาหาห้องพักนะครับ หาโรงแรมที่พัก เพราะว่าที่พักมันเต็มนะครับ โอ้ที่พักหลายเด้อแถวนี้เด้อ ราคาเรทตั้งแต่ สี่ร้อย ถึงหลัก สองพัน สามพัน เลยครับ แล้วแต่เลยเลือกเอาเลย มีทั้งแบบ
เริ่มต้นที่สองพัน
เออบางที่ก็นี่อย่างนี้เดี๋ยวเขาจะเข้าไปถามโรงแรมสุภาพร เดี๋ยวจะเข้าไปเช็คก่อนนะครับ เพราะว่า
อยู่บ่
หึ
ถือ
แม่นเหรอเฮ้ยสุภาพร <laughs> นี่ครับ
ไฟเขว
เบิ่งนะเดี๋ยวเราสิเบิ่งกันก่อนว่า เป็นอะไรขายปลาหมึก เจ้า ตอนนี้ได้ห้องพักแล้ว อยู่ที่ โรงแรมสุภาพร ซอย จึกจึกจึกโบลู เดี๋ยวตอนนี้หลังจากที่ได้ห้องพักแล้วนะครับ คืนละ หกร้อยนะครับ เดี๋ยว เฮ้ยหกร้อยมันบ่
ร้อยแปดสิบ
หกร้อยแปดสิบบาทนะครับ เป็นเตียงคู่เตียงเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะย่างหาแนวอยู่ในกินในบัดนี้ พูดตอนนี้เด้อ ที่ตอนนี้ก็ กดเงินครับ กดเงินแล้วมันตู้มันจะออกเป็นเงินกีบเลยนะครับ เยอะจริงๆ ร้านนวดก็หลาย เพราะว่าโซนนี้มันเป็นโซน ต่างชาตินะครับ ต่างชาติหลาย ว้าว วันนี้ก็ อยู่หม่องที่มัน สะดวกสบายเนี่ยจังหน่อยนะครับ คือเป้าหมายในการเดินทางนี่ก็ ประมาณว่า ไปเรื่อยเปื่อย <laughs> นี่เด้อ นี่นี่มานี่ต้องจัดนี่ครับ เบียร์ลาวร้านเบียร์ลาวอ๋อเดี๋ยวเราหาอู้ตลาดใหญ่ได้มึงนี่ ป๊อดเบิ่งพุ่นฟังพุ่นตลาดครับเต็นท์สีแดงๆนู่นนะครับ ตลาดนะครับป๊อดตลาดใหญ่เลย ของขายเยอะขนาดเบิ่งยาวจุดสุดฟังพุ่น จุดสุดฟังพุ่น ยามค่ำคืนอยู่เวียงจันทน์นี่โอ้โห สุดคึกคักครับคึกคักอยู่ดี เมืองหลวงเนาะเมืองหลวงแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็รวมอยู่นี่หมดนะครับ รถหลายคนหลาย ต่างชาติเยอะนะครับ ผัดไทยอร่อยอร่อย จากสาวสวยๆ ซื้อร้านเนี้ยได้นอนี่
เอ่อขั้วหลวง
ฮะ
ขั้วหลวง
ครัวหลวง ชื่ออย่างเจ้า
ไอ
ไอน้องไอนะครับเป็นคนผัดหรือเปล่า แล้วฝั่งนี้ก็จะมีน้ำเป็นเครื่องดื่มนะครับคุณนะครับผม โอ้นี่นูนูเมเมนู อ่ะเมนู
อันนี้คนนี้เอาผัดไทยไก่
เอาผัดไทยไก่ หนึ่ง กุ้งสอง เฮ้ยเก้าเอายังสั่งแล้วสั่งแล้ววะโอเคทำนี่เด้อ อ่า ตอนนี้ครับสั่งไปแล้วครับ
ผัดไทยไก่หนึ่งผัดไทยกุ้ง
ผัดไทย นี่ครับราคาเพิ่นก็ติดชัดเจนเนี่ย
กะเพราหมูต้มไข่หนึ่ง
ผัดไทยโบราณ เนี่ย
นี่โค้ก
โค้กกับน้ำบ่
น้ำด้วย
เอาโค้กค่ะ
โค้กห้าโค้กเป็นห้าเนาะ
มาเลย เจ้า เอาน้ำโค้ก ใส่จอกแล้วก็เอาน้ำก้อนแม่นบ่ ประมาณว่าเอาโค้กใส่แก้วใส่น้ำแข็งนี่นะครับผู้ใดสั่งต้องสั่งให้ถูกได้ นี่อยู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 ่ลาวนะครับต้องต้องบอกแบบนี้แก้วเพื่อนเอิ้นจอกน้ำแข็งเพื่อนเอิ้นน้ำก้อนนะครับ นี่ตอนนี้สั่งผัดไทยไว้แล้วนะครับ ก็เลาะหาของเครื่องดื่มแต่ร้านน้องเขาจะมีแต่พวกน้ำอัดลมนะครับแล้วก็น้ำเปล่าตอนนี้ก็เลาะหา เครื่องดื่ม เป็นฟองเป็นฟองหะนะ มาลาวมันต้องจัดจักหน่อยนี่เก้านี่เลย นี่เลยร้านนี่นี่เฮ้ย ไปนู่นเหรอ โอเค ครับตอนนี้ผมก็จะมาซื้อของนะครับ ดูราคานะครับ ของที่เป็นราคามันก็ติดไว้อยู่ได้ ซื้อสามปองรับส่วนลด ห้าพันกีบนั่นนะ
ถึงเนาะ เนี่ย ลองกินแล้วเนี่ยเลือกเอาว่าเนี่ยที่กิน
อันนี้เต็มตู้เลยป่ะเนี่ย
ยี่ห้อใดแบรนด์ใดเอา
เฮ้ย
เอาได้เอา
ร้านสร้างเฮ้ย
ร้านสร้างบ่เอาไหม
ร้านสร้าง
เอาไหม
ราคาพิเศษ สิบพันกีบ จาก สิบสองพันห้าร้อย กีบ เอาวะ
เอาไหม
ลองวะลองวะ
เอา
ถึงสามสิบเอ็ดมังกรนี่เลยสามสิบเอ็ดมกรานี่เลย
เอาจะเปิดเอา
เอาจัดร้านสร้างเลยกูวันนี้พี่น้อง <laughs> กล่องละสิบพันกีบ
อ่ะเดี๋ยวผม
สิบพันกีบก็ตีละ
ตัวใดดีเนาะ อันนี้รสช็อกโกแลตบ่เฮ้ยบ่แม่นตา
ยี่สิบยี่สิบบาท ผมจะเอาไปลองเอาไปลองเดี๋ยวไปลองไปคู่กันตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับเครื่องดื่ม เดี๋ยวกลับไปกินอยู่ร้านเดิม
ขายน้อย
ร้าน ผัดไทยของพวกเรานะครับ สิบสิบพันกีบ ประมาณสิบบ่ฮอดซาวสำเนาะ ป่องหนึ่งไม่ถึงยี่สิบบาท อืม
เจ้าอดอีกตามเคยเย็นนี้น่ะพี่บอกเลยถ้ามาอีหล่อนี้อดอีก
เฮ้ย
แซ่บ
หนูหนูชินแล้ว
โอเคนะ
อ๋อจริง
โอ้ เฮ้ยแซ่บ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 
บ่แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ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 เอ็มเอ็มเอ็ม
อ่ะ
อันไหนก็ตัวนี้บอก
จ้า แฟนพี่เพิ่งมาเอาแก้ว
เฮ้ยได้ได้เลย
เอาไปเลย
นุ่ม มันจะมีความละลายในปากมันจะมีแบบ มีความเป็นมิตร
น้อง
เวอร์เวอร์เวอร์แล้วอันนี้เวอร์
น้องมีความเป็น
ว้าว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 มาแล้ว
แล้วแฟนพี่ งานเข่าแฟนพี่แล้วบัดเนี่ย
มาเสิร์ฟ
กินตะเกียบบ่เป็น
น่ากินจังเลยผัดไทย
เรากินตะเกียบบ่เป็น
บ่
เออ
นี่ได้ซ่อนดิ
เออกะสิได้เอาซ่อนเอาล่ะ
นี่ซ่อนนี่เรากินโอเคบ่นี่ กุ้งเท่าไหร่วะกุ้งสองอัน
กุ้งสองอัน
ของเราเป็นไก่เนาะ
เออของเราเป็นไก่
โอเคครับ
เราไปอยากกันกินนะได้กุ้งอยู่นี่ค่ะ
นี่ครับผัดไทย ผัดไทยกุ้ง อยากจินจุ้ง อยากจินจุ้ง
อ่า
ว้าวน่ากินจังเลย หัวเน้นๆอ้วนๆอวบ
หัวหัวหลุด
หัวรุด
ๆว้าวกุ้งเด้อบาดนี้เด้อ
มาหาสันติดูนะ
ผัดไทย
ขอบใจจ้าอู้น่ากินจัง น้ำปลาด้วย
เห็นหน้าปะ โอ้โหไม่น่าเปิดหมวกเลย เหลื่อมตาชิบหายเลย
ไม่ได้เหลือมที่หน้าผากนะ
นึกว่าสนามบินดอนเมืองนะภาค
เครื่องบินลงจอดได้เลย
เออ ดูดูในกล้องใช่
นึกว่ารักเว
ร้าน <laughs> ร้าน
อืม แซ่บ บ่ปรุงเลย
อร่อย
บ่ใส่พริกเพราะว่าบ่ค่อยมักเผ็ด
แฟนพี่บอกแซ่บ
ขอบใจเด้อบายบายขอบใจเด้อใจแซ่บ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 
ผัดกะเพราเนี่ยแซ่บสุดยอดเลย
ยกโป้ให้พร้อมแล้วก็ยกแนวนี้ให้พร้อม
หยอดซะเลี่ยนเชีย
หยอดหยอดมาเด้อตอนนี้จะเดินเข้าตลาดนะครับตลาดเอียงบูนะครับตอนนี้อยู่ที่เวียงจันทร์นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งนะครับของขายหลากหลายขนาดเลย
ว่าตลาด
ฮะ
ตลาดตลาดมืดบ่
ฮะบ้ามันสีมืดบ่
เออ
แจ้งแจ้งตลาดแจ้ง
ตลาดกลางคืนไงมืดอ่ะ มืดคือกลางคืน
นี่ครับ โอ้ของขายหลายครับ โอ้โหกระเป๋าเกือบ ไอ้ยะ โอ้โคตรหลายเลย หลายครับของหลายหลีเลยอยู่ตลาดเวียงจันทร์ บ่ โอ้สายพระ เหรียญโบราณนะ มีหางเป็นอย่างมีแท้วะเนี่ย โอ้เสื้อผ้า สามสิบห้าพัน ตัวละ รีพวกรูปพวกตุ๊กตาเป็นพวกของที่ระลึกพวก ว้าวถ้าพูดเป็นตึกอย่างบูฮู้ดอกครับ
ฝั่งนี้เหมือนจะมีแต่เสื้อผ้า
บ่ มันจะมีโซนเสื้อผ้ากับโซนของกินบ่
จักแล้วแนมไปเห็นแต่เสื้อผ้า
โอ้ลายแห้งขนาดครับ
ยาวเลยนะเสื้อผ้า
นี่คือตลาดเวียงจันทร์นะครับตลาด ตลาดอย่างเนาะ จากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาถามเขาก่อน อันเธอ เจ้าเขาเอิ้นตลาดอย่างนี้
เคนของ
ฮะ
ตลาดเคนของ
แคงแคมของ
โดย
โอ้ขอบใจเด้อ ตลาดแคมของครับผมฮู้แล้วว่าคือตลาดแคมของนั่นเองนะ คือหรือตลาดริมริมริมโขงนะครับ
หมอทันน่ะอยู่นี่น่ะ
ลายลาย
ครับ
ซามูไร
ไปหาซุกน้องหัวอีกเดี๋ยว
โอ้ฝั่งคุณมีชิงช้า
นี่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 
เวียงจันทร์ยามค่ำคืน สุดยอดเด้อ เป็นเมืองที่บ่เคยหลับเมืองหลวง ขึ้นบันไดนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะออกมาเบิ่งชิงช้าสวรรค์กัน ว้าวว้าวรถ ฮะ มามา เดี๋ยวมา เร่งวิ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 ่ง ว้าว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 มีชิงช้ามีอย่างหิมโคงครับ มีของเล่นครับ ว้าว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  ว่าเป็นตะลินขนาดเลย โอ้ข้างล่างนี่เป็นงานเหมือนเทศกาลงานวัดเลย คุณนะ เหมือนเทศกาลงานวัดเลยครับมีรถบัมอีกว้าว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  เดี๋ยวเขาลงไปเบิ่ง โอ้ของกินกระไร คุณนะโอ้ เทศกาลนะมันเหมือนเป็นเทศกาลเลยครับอยู่นี่ ลงปะหรือว่าดูเฉยๆ
เดินไปก่อนเนาะ
ฮะ
เดินไปก่อนวะแล้วค่อยลงมาอีก
แม่น
เดินก่อนเดินเล่นก่อน
ครับ ของกินเยอะนะครับ โอ้หลอดไฟซุ่ม สวยงามเลย โอ้ข้างล่างเขาจัดงาน งามขนาดเลยครับ คล้ายๆเป็นโต๊ะมองแบบร้านอาหารเพิ่มแบบของกินนะ เต็มเลย
เงียบเนอะข้างล่างเงียบ
เงียบเนาะ
ยาข้างล่างเงียบ
มันเป็นคล้ายๆร้านอาหารนะ ฝุ่นยาวเลยครับร้านอาหารเลาะริมโขงนะครับฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นนะครับเป็น อ่าเป็นหนองคายนะครับ หนองคายประเทศไทยเราเนี่ยครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเวียงจันทร์นะครับ เบื้องร้านขายที่เป็นเป็นร้านแบบโต๊ะเต็มนะโต๊ะว่างเลย
ตลาดหิมของ
หลาย เยอะนะครับอันนี้คือฝั่งริมน้ำเลยถัดมาอีกอันหนึ่งเลยพุ่นอยู่แจพุ่น โอ้มีดนตรีพร้อม
ไม่มีคนเลยอ่ะ
คือรถแท็กซี่นะครับ รถแท็กซี่ อยู่เวียงจันทร์ครับ เป็นรถไฟฟ้านะครับโอ้แน่นอนครับ นี่ฮะแท็กซี่
จ้า
ร้านมากิน มากินไหม ชื่อร้าน อันนี้ร้านมากิน คิวข้างคิว ครัวข้างของอ๋อครัวข้างของ คิวว่าซั่นโอ้ย อ่านผิดอ่านถึงเนาะเฮาก็ คือว่าอะไรเฮาก็พออ่านได้แต่ว่าบ่ได้แบบ ชนิดที่แบบ ขนาดนั้นนะครับครัวข้างของเออนะครับ ครัวข้างของหรือว่าครัวครัวริมของประมาณนั้นแหละนะครับ ส่วนเสื้อผ้า
มีแต่ของกินเป็นร้านนั่งกิน
ตลาดเคมโขงนะครับ ก็ใหญ่อยู่ของเยอะมากเลย นะ เป็นแหล่งที่ วัยรุ่นต่างชาติไทย ทุกสัญชาติแหละลาวเลยเต็มเลย มาซื้อของเมืองร้านนะครับ คนขายก็ก็บ่แม่นคนลาวนะครับเว้าจีนเว้าหยังกัน เต็มเลย ต้นโพ เสื้อผ้าหน้าแพร เยอะเยอะ เฮ็ดโทรศัพท์โทรศัพท์ เสื้อผ้าสุภาพบุรุษนะครับ เสื้อผ้าผู้ชาย พวกนี้รองเท้าหรือว่าเกิบนะครับ นะครับเยอะมากเลยลายเลย เล สาวห้าพันกีบสาวห้า
พันกีบ
ถ้าตีเกือบสามสิบบาทนะ อันนี้ผมตีตัวเลขกลมๆนะครับแต่ว่ามันก็บ่ได้เป๊ะปานนั้นเนาะโดยประมาณนะครับทุกอย่างสาวห้าพันเกิบ หรือว่ารองเท้า อันนี้น้ำหอม หอม น้ำหอม วัยรุ่นเยอะช่วง ยังกันเลย อ๋อของกิฟต์ช็อป ดูไว้เป็นแนวทางเผื่อใครอยากมาขาย ของอยู่เวียงจันทร์ นะเป็นของเป็นอะไร หลายนะครับหลายนะ หลากหลายและสินค้า ดื้อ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 โอ้เกียงสร้างเขาก็มีได้อยู่นี่ เกียงสร้าง
อืมเกียงสร้างบ้านเฮา สบายดี
อืมของกินไม่มีเลย โอ้นี่ขายบักไม้
ไม่แซ่บๆหวานๆเด้อ
สาวห้า ยี่สิบห้าพันกีบ ก็สองหมื่นห้าสองหมื่นห้าพันกีบ บ๊ายบายจะไป ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้วเดินเลาะเล่นแล้วเราก็จะพากันกลับห้องพักนะครับ ซึ่งห้องพักพวกเราก็ อยู่ไม่ไกลไม่ไกล อยู่ในซอย ไม่รู้ชื่อ
ให้ยัง ให้ยังให้ยัง
ทะเล นี่
ทะเลทะเลหอย
อ๋อนี่ไง
ข้าวจี่
นี่ไง
ตอนเช้า เดี๋ยวเขาจัดอันนี้โรตี
ออเดอร์นะคะตอนกลางคืนนะคะประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว